ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เด็ดมวยเดือดครับ
twenty-two years of age, one hundred seventy-three centimeters tall, with a fight record of thirty-one fights and twenty-five wins, representing Algeria.
วันนี้ซัดกันแหลกแตกหักกันไปข้าง หนึ่งครับ กับเด็ดมวย เดือด
Please give it up for Liamine Benkuro.
คู่แรกครับชกกันพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัม นักชกจากแอลจีเรียครับไลมิเน่เบนเกอรู
นักมวยจากประเทศอัลจีเรียครับ วัยยี่สิบสองปีครับชกมาแล้วสามสิบเอ็ดไฟต์นี่คือลิมิเน่
วัยยี่สิบสองปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร
เบนกูโร
ในทีมงานของ Family มวยไทย
และคู่ชกของเขามุมแดงจากลำปางประเทศไทยครับ อายุ สิบเก้า ปีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรครับ นักมวยคนนี้ชกมาแล้วถึง ห้าสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับยอดมวยเทิร์น ซี เอ็ม เอ Academy from Thailand.
ยอด เมืองเถินนะครับ
Representing Lampang Province in Northern Thailand with fifty fights to his record.
จากลำปาง ครับเมืองรถม้า
This is ยอดเมืองเทิร์น ซี เอ็ม เอ Academy.
ซี เอ็ม เอ Academy ครับ แม่มาผิวเนียนทีเดียวครับหนุ่มเหนือนะครับลำปางส่งเข้าประกวด
และกรรมการของคู่นี้ครับ คุณประภัยประเทศ
ปะภัยประเทศ สิบเก้า ปีเท่านั้นครับคู่ต่อกรยี่สิบสอง โอ้โหแต่ว่าส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเลยครับ แซงไปหลายเซนติเมตรครับคู่ต่อกรแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
อ่ะวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับซัดกันแหลกโอ้โหเตะยอดหน้าเลยครับยอดเมืองเถิน
โอ้โห
แม่ ไอ้ก้านยาวครับ
ทักทาย ทักทายสวัสดีครับแรงเหลือเกินครับซ้ายเอาครับขึ้นต้นดีเดี๋ยวดูครับ ลงท้ายจะเป็นยังไง แม่มาแบบพี่ต้อยดีเซลชอธนสุการเลยครับรูปร่างแบบนี้ครับ แต่พี่ต้อยนั้นมวยเข่านะครับ โอ้ซ้ายเมื่อสักครู่นี้ต้องยกกาดสูงนะครับ ไลมิเน่ แม่นานๆจะเห็นนักมวยไทยได้เปรียบรูปร่างส่วนสูงกับเขาบ้างครับ วัยสิบเก้าปีหนึ่งร้อยแปดสิบห้า อืมอนาคตน่าจะเป็นซุปตาได้เลยครับ ถ้าไม่เลิกลาและไม่หลงเวไปก่อนนะครับ
ขยับไปใกล้ๆครับไปใกล้ๆครับยอดเมืองเถิน
ต้องผ่าน
แม่มวยเมืองรถมาครับจากลำปางครับ เข้ายังไงดีครับไล่ไม่ได้เป็นกระรูโอ้โห
สาวกำปั้นนี่ไม่ถึงครับดึงนิดเดียวครับ
บ้านเดียวกับแม้ทมินวิทิชัยลูกเจ้าแม่สายทองเลยครับยอดเมืองเถิน เอายังไงดีครับไล่ไม่ได้เป็นกระรูครับ ต่อยเตะยังไงก็ไม่ถึงครับโดนอีกแล้ว โอ้โหโมคิดช้าทำช้านี่โดนครับ จะค่อยๆช้ำไปเรื่อยๆ นี่ครับแม่ต่อยสุดมันนี่ก็โดนไปปลายหมัดนะครับไลมิเน่
อ่าต้องมุดเข้าหาครับนานๆจะเห็นนักมวยชาวต่างชาติมุดเข้าหาคนไทยบ้างครับ ปกคนปกติคนไทยต้องมุดเข้าหาครับ ต้องออกครับใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์นะครับ ยาวต้องมีคุณประโยชน์มีคุณสมบัติด้วยครับ ยาวอย่างเดียวเก้งก้างไม่ออกอาวุธนี่ก็ไม่มีประโยชน์ครับ
อัดเข้าไปบริเวณข้อพับอีกนะครับ
มีสลับกาดด้วยครับยอดเมืองเถิน
แม่สูงยาวแบบนี้ทำอะไรก็ง่ายเลยครับ คู่ต่อสู้จะเข้ามาในทีมนิดเดียว นี่นะครับลูกถีบครับลูกอันตรายเลยครับ ลูกตัดจังหวะทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้
อ่ะไลมิเน่ท้อไม่ได้ครับ ทำยังไงจู่โจมยังไงพัวโนพัวพันครับมุดยังไงครับ ปัดดีๆครับแม่ไปง้างอีกแล้ว แหยงหรือเปล่าครับโดนดอกแรกนี่แม่เต็มหน้าเลยครับทักทาย นะครับ ยกนิดเดียวครับเฉียวหน้าเฉียวกระโดงคางแล้ว
ก้าวเข้าไปโอ้โหจะปัดแล้วฟันครับ
อ้าวโดนหมัดหน้าแดงเหมือนกันครับแม่
ผ่านยกแรกครับ ดูภาพช้าโอ้โหลูกนี้ครับขนจมูกปลิวว่อนเลยครับ ดูครับแหมด้วยความยาวของยอดเมืองเถินเลยครับ ไลมิเน่เบนการูนี่จังหวะนี้มันขาดขาดเกินเกินไปหมด
ลูกถีบลูกยัน โอ้นี่ ทางด้านของแหลมสิงห์นะครับ ไปนั่งชมอยู่ด้วยนะครับ อดีตนักมวยดังครับ
โอ้โหไต่ซ้ายอัดไปเลยครับ แหมปลิวไปตามแรงแข้งเลยครับไลมิเน่
โอ้โหเตะแต่ละดอก เอาครับปวดเปรี้ยงเปรี้ยงเข้าไปครับ ก้าวแล้วแทงโอ้โห ไม่ไม่รู้จะทำยังไงดีครับจะมุดยังไงให้ถึงตัวครับไลมิเน่ ถ้าอยู่ระยะยาวแบบนี้ก็แม่นี่ครับเด้งไปเด้งมาครับ โอ
แหมและเป็นแข้ง้ซ้ายที่ถนัดซะด้วยนะครับยอดเมืองเถิน
ย
ชิงออกก่อนครับ แหมได้เปรียบบานเบอร์เลยครับยอดเมืองเถินโอ้ยเข่าเต็มๆยอดอกครับลูกนี้ แหมอึดอัดไปหมดนะครับไลมิเน่เบนเกรู โอ้แทบจะปลิวเลยครับ
เด้งหน้าเด้งหลังเป็นลูกปิงปองไปแล้วครับ อ่าได้เปรียบแล้วต้องกล้าสาดกล้าโชว์หน่อยครับ เป็นโอกาสของท่านแล้วครับ
แหมยืนขู่เลยครับยอดเมืองเถิน
อืมได้ระยะกระสาดไปครับแม่อึดอัดแล้วครับ เจอเข้าไปเยอะๆไม่รู้จะเข้ายังไงครับนี่ครับกระโจนต่อยกระโดดต่อย ก็ไม่ถึงนะครับ
วงในก็ไม่ได้เปรียบครับกอดไปก็ตีไม่ได้ โอ้โหสายอัด
อ่าครับต้องเสี่ยงครับต้องเสี่ยงครับอยู่อย่างนี้ก็เจ็บฟรีนะครับ โดนอยู่ข้างเดียวแน่ครับถ้าอยู่วงนอก ไม่รู้จะเข้ายังไงดีครับอืม
โอ้โหสับล่าง เอาละครับเช็คช่วงล่างแล้วครับเปลี่ยนเป้าหมาย อืมวันนี้ต้องคิดเยอะเลยครับไลมิเน่เบนเกรูครับ จะออกอาวุธ
<laughs> พี่เลี้ยงทีมงานบอกให้ต่อยซี่ต่อยซี่อย่ามาถอยทำไมครับเออ ยิ่งถอยยิ่ง้เดินเอาดูครับโอ้ยยาวก็จริงแต่ไม่ยาวยาวเก้งก้างนะครับเอาลื่นเองครับ
โอ ย
ช็อตนี้
แม่แต่มวยไทยครับเขาวัดกันที่น้ำหนักนะครับ ไม่ได้วัดกันที่ส่วนสูงครับคู่นี้พิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับ
อ่ะก็นานๆจะเห็นนักมวยไทยได้เปรียบบ้างครับเรื่องของสรีระช่วงชก ปกติแล้วมาขามข้อครึ่งแล้วนะครับ
ชมภาพช้าครับโอ้โหไต่เข้าหน้าเลยครับลูกนี้ ทีมงานจะบอกให้ยกกาดสูงๆเลยครับไลมิเน่เบนเกรู
นี่ครับ กาดตกนี่ก็โดนแล้วครับ ดึงได้ครับแต่ว่ามันดึงแล้วไม่ผ่านครับแข้งขามันยาวโอ้โหวิ่งเข้ามาก็เจอเข่าครับ อ่าเป็นมวยซ้ายและเตะซ้ายหน้าเก่งด้วยนะครับ ได้สองกาดเลยครับเอาครับ อยู่ที่มุมน้ำเงินแล้วครับจะทำยังไงดีเท่านั้นเองครับ อ่าถ้าลุยก็ลุยให้ถึงตัวจริงๆครับ
ต้องดูจังหวะดีๆนะครับไลมิเน่เบนเกรูครับเข้าไป บางทีขาดเกินๆนี่ก็โดนแข้งซ้ายกระเด็นออกมา ต้องเข้าให้เร็วเลยครับ โอ้โหแต่กว่าจะเข้าถึงตัว วันนี้อ่วมครับ
ค้ำค้ำค้ำแม่ไม่หักศอกครับ นี่ครับเดินตัดขวาตัวเองเพื่อได้สาดซ้ายเนื้อเนื้อนะครับ ซ้ายอ้าวอีกไหมโอ้เป่าปากเลยครับ โดนไปแต่ละที
เหนื่อยกายเหนื่อยใจเลยครับวันนี้จะ back kick ก็ไม่เข้าอีก
<laughs> อ่ายักเงี่ยงปลาดุกครับเอาบ้างครับ
ติดแขนครับซ้าย แหมมาลุ้น back kick เลยครับ โอ้โหวันนี้เห็นใจเลยครับไลมิเน่เบนเกอรูครับ ไม่รู้จะเข้ายังไงครับ ยอดเมืองเถินนี่ไม่เปิดช่องไฟให้เลย วันนี้แข้งขวาเอาไว้ยืนจริงๆครับยอดเมืองเถิน สายเตะสายศาสตร์นี่มีตลอด
ต่อยไปต่อยมานั้นหน้าทำท่าจะขาวอกขึ้นเรื่อยๆครับ ไลมิเน่ ดูแขนครับปล่อยแขนมานี่แม่ เลยเกือบครึ่งน่องเลยครับ เล่นกีฬาอะไรก็ได้เปรียบครับสรีระแบบนี้
ก็ต้องอนุรักษ์รักษาไว้เลยครับนักมวย รูปร่างใหญ่โตแบบนี้เอาไว้รับมือกับต่างชาติครับ
ไปฟื้นฟูกล้ามเนื้อเติมประสบการณ์ เติมความแข็งแรงครับอีกสักนิดครับเป็นซุปตาได้เลยนะครับ
อ่ายังได้ลุ้นหมัดขวาครับไลมิเน่ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหวันนี้ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆครับไลมิเน่เบนเกรู นี่ครับมันมาตลอดเลยครับแข้งซ้ายครับ
เตะยังไงก็ไม่พลาดครับแม่ แข้งขามยาวครับดูครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, and the winner is the red corner.
และเป็นมวยหนุ่มจากลำปางครับยอดเมืองเถิน ซี เอ็ม เอ Academy ชนะคะแนนไลมิเน่เบนเกรูจากแอลจีเรียครับ